แบบสต็อกกับขายแบบไม่สต็อกอันไหนดีคะครูนะคะ เอาอย่างนี้ครูจะเล่าให้ฟัง การขายแบบสต็อกกับการขายแบบไม่สต็อกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งฐานลูกค้าของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ คุณเริ่มต้นจากการที่คุณมีหน้าร้านอยู่แล้ว อย่างของครูนะคะ ครูเริ่มต้นจากครูมีหน้าร้าน ครูมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดโบเบ้ครูขายส่งนะคะ กระเป๋าแฟชั่นนะ ตอนที่อยู่โบเบ้นะคะ แล้วก็เริ่มนะคะจับธุรกิจออนไลน์นะผันเอาสินค้าของตัวเองที่มีอยู่ในสต็อกขึ้นมาขายบนโลกออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณมีหน้าร้านอยู่แล้ว คุณสามารถขายสินค้าได้ คุณก็ควรที่จะสต็อกตามกำลังของคุณนะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มต้นใหม่ล่ะคะครูควรสต็อกไหมนะคะ ครูบอกแบบนี้ อันเนี้ยอยู่ที่ดุลพินิจตามกำลังของคุณเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุณควรทำคือหนึ่งชิ้นแรกที่คุณควรที่จะ คือเขาเรียกว่าซื้อไปใช้ แล้วก็รีวิวนะคะ ซื้อไปใช้เอง รีวิวให้ลูกค้าเห็นออกมาไลฟ์สดออกมารีวิว ออกมากินจริงออกมาใช้จริง ให้ลูกค้าเห็นเพื่อสร้างความมั่นใจทั้งตัวคุณผู้ขายที่จะแนะนำสรรพคุณสินค้าแต่ละรายการราคาพร้อมส่งนะคะ ซึ่งหนึ่งชิ้นตัวนี้นะคะ ราคาตลาดเขาจะขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ราคาพร้อมราคาสมาชิกครอบครัวต่ายช็อปสินค้าพร้อมส่งนะคะ จะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเยอะจำนวนชิ้นชิ้นมากขึ้นก็จะได้ลดราคานะคะ ถ้าซื้อหนึ่งร้อยชิ้นขึ้นไปนะคะ คุณก็จะได้ลดเหลือชิ้นละเจ็ดสิบเก้าบาท จำนวนเยอะอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้และและมาดูตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ pre-order อ่า pre-order คืออะไร การ pre-order นะคะ คือการสั่งซื้อสินค้าแล้วรอสินค้าส่งจากประเทศจีนมาถึงประเทศไทยนะคะ ใช้ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันในการรอสินค้านะ หนึ่งร้อย ชิ้นเนี่ย คุณจะเหลือต้นทุนชิ้นละ ห้าสิบห้า บาท ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ คุณ pre-order คุณก็จะได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำลง รอของนิดนึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แต่คุณสามารถที่จะได้ราคาต่ำลงอ่านะคะ ยังไม่จบนะคะสำคัญที่สุดคือต้นทุน ยิ่งต้นทุนถูกเท่าไหร่ ยิ่งหาของที่ราคาได้ถูกมากเท่าไหร่ เท่ากับว่าคุณได้กำไรส่วนต่างมากเท่านั้น เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหม ถ้าคุณซื้อพร้อมส่งหนึ่งร้อยชิ้นคุณจะได้ชิ้นละเจ็ดสิบเก้าบาท ถ้าคุณซื้อ pre-order หนึ่งร้อยชิ้นคุณจะได้ชิ้นละห้าสิบห้าบาท แก็บมันต่างกันตั้งยี่สิบกว่าบาท แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณ pre-order แบบสั่งเองค่ะ มาดู Pre-order แบบสั่งเองนะคะ คุณจะได้ใน rate ราคาเท่าไหร่ ครูจะเปิดให้ดู เปิดแบบว่านะ มันเป็นอะไรที่มันว้าวมากๆนะคะ ครูจะเฉลยต้นทุนนะ เฉลยต้นทุน <laughs> ไม้ม็อบไม้ถูพื้นน่ะอะ Pre-order หนึ่งร้อยชิ้นนะ คุณซื้อคุณสั่งกับครูนะคะ ตกชิ้นละอ่ะคุณเห็นไหม อันนี้สี่หยวน stop ไว้ตรงนี้ต่ำสุดนะคะคือ สี่จุดแปด หยวน ทีนี้ สี่จุดแปด หยวนวิธีคำนวณคือใช้ rate หยวนเงินหยวนก็ประมาณ ห้า บาทนะคะ ห้า บาทเอาเราตีเป็นเลขกลมๆ สมมติไม้ม็อบอันเนี้ยอ่ะห้าหยวนนะคะ ห้าหยวน ห้า บาท ห้า ห้า ยี่สิบห้า แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะว่าคุณจะได้ซื้อใน rate ยี่สิบห้า บาท มันอาจจะเป็นไส้ในของเขานะคะ อาจจะเป็นผ้าก็ได้ อาจจะเป็นแค่ผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องเข้าไปดูรายรายละเอียดนะคะ ในนั้นแต่ราคาของเขานะคะที่นะแพงที่สุดคือ เก้า หยวน เก้า หยวนก็คือ เก้า ห้า สี่สิบห้า ก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เราก็เท่ากับว่าถ้าเราสั่งเองเราก็จะได้ลดต้นทุนไปอีก สิบ บาทนะมีหก หกหยวนขนาดเห็นไหมคะ สามสิบห้า คูณสิบเอ็ดเนี่ย หกหยวน เจ็ดหยวนเห็นไหมคะ เจ็ดหยวนเนี่ยคือจะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าขนาดเท่าไหร่นะคะหยวนเอ่อหกหยวน หกห้าก็สามสิบห้าบาทนะคะต่อชิ้นเห็นไหมคะเนี่ยซึ่งนะคะราคาจะถูกมากและ แม่ค้า ออนไลน์นะคะทุกคนคือมองหาแหล่งที่ของราคาถูก แต่หลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะสั่งเองได้ สั่งซื้อเองได้ คือไม่รู้ว่าจะสั่งยังไง ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไง ช่องทางเข้าไปแบบไหน จ่ายเงินแบบไหนนะคะ หลายคนคือเป็นปัญหาตรงนี้มากนะคะ ครูจึงเปิดนะคะคอร์สครูต่ายนะ จับมือสั่งสินค้านำเข้าจากจีนนะคะ แล้วครูบอกเลยนะว่าคอร์สนี้ครูสอนแบบเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปคือจับมือทำแล้วพาคุณสั่งแล้วพาคุณสั่งให้เป็นภายในวันนั้นเลยนะคะ สั่งแบบง่ายๆ เหมือนสั่งของใน Shopee Lazada เลยนะคะ ใครที่สนใจนะก็สามารถทักแชทเพจนะคะ สอบถามแอดมินได้ ราคาคอร์สนะคะ ราคาเต็ม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ครูประกาศไปเมื่อวันก่อนนะคะ ให้ราคา rate ราคาพิเศษนะคะ เอาประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ประสบการณ์การขายคือครูอ่ะขายเปิดร้านขายส่งอยู่ที่ชัยภูมินะคะ ขายส่งเสื้อผ้ารองเท้าแฟชั่นกระเป๋าทำธุรกิจพวกนี้มาเป็นสิบกว่าปีนะคะแล้วก็เริ่มมานำเข้าเองส่งออกเองเมื่อห้าปีที่แล้วเปิดร้านขายส่งอยู่ที่ตลาดโบเบ้นะคะแล้วก็คือทุกอย่างมันคือมันเขาเรียกว่ามันเป็นเทคนิค ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคทุกอย่างครูรวบรวมนะคะเอามาถ่ายทอดให้คุณแล้วจับมือคุณทำแล้วได้ผลลัพธ์จริงๆสั่งได้จริงโดยที่คุณเนี่ยมั่นใจว่าของถึงมือจริงถ้าเกิดว่าสินค้าคุณเนี่ยได้มาเนี่ยไม่ตรงสเปค จะทำยังไงจะเคลมยังไงจะคืนของยังไงทุกอย่างมีสอนไว้ในนี้หมดเลยนะคะนะตั้งแต่นะคะการสมัคร การเปิดบัญชี หนึ่งหกแปดแปด นะคะวิธีหาโรงงานจากจีนคุณภาพสินค้านะคะการซื้อการรีดูการดูรีวิวของร้านนะคะว่าร้านมีความน่าเชื่อถืออย่างไรนะการต่อรองค่าสินค้าหรือค่าจัดส่งนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกับชิปปิ้งนะคะการขนส่งด้วยนะคะการยืนยันตัวตน Alipay ด้วยนะคะมีการเปิด Alipay เพื่อจ่ายเงินด้วยตัวเองนะคะนะคือจ่ายเงินด้วยตัวเองโดยที่ คุณสามารถจ่ายร้านค้าได้เองนะคะการเลือกชิปปิ้งที่เหมาะสมกับสินค้าของเรานะคะแล้วก็การแลกเงินหยวนการเติมเงิน Alipay rate ถูกนะคะเทคนิคการดูคุณภาพของโรงงานการสอนวิธีเจรจากรณีโรงงานหรือสินค้าส่งสินค้าช้าหรือว่าไม่ส่งสินค้าเลยนะของเสียหายของไม่ตรงปกถูกยัดไส้แล้วก็การเคลมสินค้าทำอย่างไรนะคะพร้อม เป็นเวิร์กช็อปที่จับมือทำแล้วก็ครูมีคอร์สออนไลน์นะคะไว้ให้กับคนที่ลงเวิร์กช็อปเนี่ยได้เข้าไปทบทวนวิชาได้ด้วยนะคะครูรอบนี้นะคะครูเปิดสอนนะคะวันที่แปดมกราคมนะคะแปดถึงยี่สิบสาม มกราคมที่ The Royal River นะคะนะคุณสามารถเลือกวันที่คุณสะดวกได้หนึ่งวันนะคะสามารถทักแชทเพจสอบสอบถามแอดมินได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะคุณครูยังให้ราคาพิเศษอยู่นะคะจากราคาคอร์ส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครที่ตัดสินใจวันนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจได้เลยนะคะ